ถ้าจะรวยต้องทำถึงขนาดไหน จะเสียคนรู้จักมิตรที่ดีไปอีกกี่คนถึงจะไปยืนจุดนั้นได้ เป็นความรู้สึกที่นักร้องดังฟลุกจิตรกรบุญสอนหรือฟลุกไอน้ำมีต่อการชักชวนร่วมลงทุนธุรกิจออนไลน์ขายตรงค่ะ ฟลุกบอกว่าเคยถูกชักชวนจากหลายบริษัทแต่ก็ไม่ได้ทำเพราะรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเรา พร้อมเล่าว่าครอบครัวใหม่พ่อตาของตัวเองถูกหลอกให้ลงทุน ถึงขั้นนำบ้านไปจำนองต่ำกว่าราคาตลาดเกือบครึ่ง ในที่สุดก็ไม่เหลือเงินสด เลยอยากเล่าให้เป็นอุทาหรณ์แก่ทุกๆคน ส่วนนักร้องดังสายแดนซ์พี่เอ อิทธิพลธนินเดชฤกษ์ปานหรือไวตามินเอโพสต์ภาพแชทค่ะ พร้อมกับเล่าว่า 2 ปีที่แล้วเนี่ยเคยถูกชักชวนไปร่วมเป็น partner กับธุรกิจเครือข่ายดัง แต่พี่เอบอกว่าไม่ใช่สิ่งที่ถนัดอยู่กับเสียงเพลงสบายใจกว่า และถ้าจะขายสินค้าจริงๆ ต้องเกิดจาก passion เท่านั้นค่ะ